ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกับทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันเบาๆนะคะ ในลุคใสๆเนาะเหมือนทุกวันนั่นแหละทุกคน แต่เผอิญว่าอยากจะมาเมาส์มอยกับทุกคนเนาะว่าแบบสบายดีกันไหมอะไรยังไงนะคะ แต่งหน้าไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยนะคะ โอเคค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะฉีด mist ก่อนนะคะ ของHolika Holika นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่ม mist นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ มีส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็น้ำแยกตัวกันเลยนะ ทีนี้เราก็ทำการเขย่านะทุกคน แล้วก็ฉีดทั่วหน้าค่ะ คือแบบมันดีมากเลยทุกคน มันละอองละอองของมันอะละเอียดมากเลย ฉีดฉีดฉีดตรงหน้าเนาะก่อนที่เราจะลงเซรั่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงเซรั่มวันนี้เราใช้เซรั่มของเมล่า B3 นะคะ ของ La Roche-Posay ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยทุกคน เนื้อของเซรั่มนะทุกคนจะมีความสีชมพูนะ แล้วก็มีกลิ่นนะทุกคน กลิ่นเหมือนคล้ายๆ กลิ่นยานิดนึงนะ แต่ก็โอเคนะทุกคน ก็ทำการ ทาทั่วหน้านะ เนื้อเซรั่มคือซึมซาบเข้าสู่ผิวแบบเร็วมากเลยทุกคน ถือว่าดีเลยนะ มีส่วนผสมของ B3 นะทุกคน niacinamide แล้วก็มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะทำให้หน้าชุ่มชื่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงมอยเจอไรเซอร์นะคะของ Shiseido ค่ะ ตัวนี้คือดีมากๆเลยทุกคน ตัวนี้นะ เนื้อของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน มีความเหมือนเจลลี่เจลลี่นิดนึงนะ มีความแบบดึงดึงดึงนะคะ เวลาเรากดลงไปเนาะ ตัวนี้ถ้าพิมพ์ใช้ดีมากเลย ถ้าพิมพ์รู้สึกว่าใช้แล้วแบบมันดีอะเนื้อมันบางเบาอะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ใช้ดี เวลาเราทาครีมเราก็ใช้นิ้ว2นิ้วนี้นะทุกคน นิ้วนางกับนิ้วกลาง เพื่อให้ลงน้ำหนักเบาที่สุดเนาะ ทาให้ทั่วหน้า ทาขึ้นหรือว่าทาวนก็ได้นะทุกคน ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะลง eye cream นะทุกคน วันนี้เราใช้ eye cream ของ Nivea นะคะ Q10 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ดีนะ ก็ทาลงไปนะคะ ตรงนิ้วกลางเนาะ แล้วก็ tap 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 หัวตาแล้วก็หางตานะ ให้ตาชุ่มชื่นตลอดเลยทุกคน ตัวนี้มันดีนะ มีส่วนผสมของ Q10 นี่นะคะ ทีนี้เราก็รู้สึกปากแห้งนะคะ เราใช้ตัวนี้เลยค่ะ ลิปบาล์มของ Argo นะคะ ดีมาก เสร็จแล้วเราลงกันแดดนะทุกคน วันนี้เราใช้กันแดดของ La Roche-Posay นะคะ B3 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เซตเดียวกันกับตัวเซรั่มเลยนะคะ ใช้ดีมากเลยกันแดดตัวนี้ ก็ทาลงไปเลยค่ะ กันแดดตัวนี้มีความรู้สึกบางเบานะทุกคน มันจะมีความเงาเงาหน่อยนะ ไม่ถึงกับมันนะทุกคน แต่มันก็ไม่ถึงกับแห้ง แต่ตัวนี้มี SPF แค่ 30 นะทุกคน ถ้าใครต้องออกแดดแรงๆ ก็แนะนำให้ 50 ไปเลย แต่นี่เราอยู่บ้านหรือว่าเราทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานในร่มเราก็ใช้แค่ 30 ก็พอค่ะ ก็ทาทาทาไปนะทุกคน หน้าก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม มันจะเงาเงานิดนึง ทีนี้เรามาลงรองพื้นกันค่ะทุกคน รองพื้นวันนี้เราใช้ของ True Match นะคะ L'Oreal Paris นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยทุกคนราคาถูกด้วย แล้วก็แบบเนื้อบางเบามาก ใช้ปั๊มหนึ่งก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะใช้ให้มันแน่นขึ้นเราก็ค่อยลงอีกหนึ่งปั๊มเนาะ ใช้ฟองน้ำเบลนนะทุกคน ก็ ประมาณนี้นะ เห็นไหมมีความแบบ มีความเนียนแล้วก็เบาอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ มันไม่ปกปิดมากนะสำหรับคนผิวดีนะทุกคน ถ้าอยากปกปิดมากๆก็ต้องใช้ตัวอื่นนะ ตัวนี้เน้นกระจ่างใสแบบ glow นิดนึง ของทับทิมใช้เบอร์1เลยนะ 1N นะคะ neutral นี่นะคะหน้าก็จะ ผ่องขึ้นมาเลย1เฉดเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะทำการเซตแป้งนะทุกคน ด้วย NARS นะคะ ตัวนี้นะคะ แป้ง NARS เราก็จะทำการเซตให้มัน เซต รองพื้นนะคะ ให้มันคงที่เนาะ ตัวนี้เป็นแป้งที่บางเบามาก แล้วก็แบบดีมากสำหรับทับทิมนะ เพราะว่าเป็นแป้งที่เล่นแสงอะทุกคน ปัดปัดปัดแล้วหน้ามันกระจ่างใสแบบมีเงาเงาเห็นไหม เพราะว่ามันมีเหมือน shimmer เล็กๆ แต่ไม่ใหญ่นะ shimmer แบบเล็กๆจริงๆ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลงคิ้วเนาะ ทาคิ้วนะคะ คิ้วนี่ก็ทาแบบ เป็นฝุ่นเอานะทุกคน เพราะรู้สึกว่ามันควบคุมง่ายดีอะ แล้วเวลาเราทามันจะมีความเป็นฝุ่นๆเนาะ มันทำให้ดูไม่แข็งนะคะ นี่ อันนี้หน้าแบบหลังจากลงรองพื้นแล้วก็แป้งทุกคนเห็นไหมคะ หน้ามันจะรู้สึกแบบ กระจ่างใสนิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาลง อายแชโดว์นะคะ ใช้ของ Canmake นะคะ เป็นที่ปัดแก้มนะ แต่เรามาใช้เป็นอายแชโดว์เนาะ เพราะว่าเราชอบสีมันเนาะ สีมันออกส้มๆนิดนึงนะคะ ชอบมาก ใช้ใกล้หมดละ ใส่อายแชโดว์ตัวนี้แล้วก็ใส่ อายแชโดว์อีกตัวหนึ่งของ SHEGLAM นะทุกคน ทับทิมซื้อมาจาก SHEIN นะคะ ตัวนี้ มีความ glitter เนาะ ชอบ glitter ก็ จะใช้ส่วนที่เป็น glitter นะคะ ทา ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนแก้มนะ วันนี้เราจะลงของ Revlon นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะปัดแบบนิดเดียวนะทุกคน เพราะว่า pigment มันแน่นมาก ถ้ามันไม่แดงเราค่อยเพิ่มเนาะ แต่อันนี้คิดว่าแดงแล้วนะเนี่ย ดูสิ ประมาณนี้ค่ะทุกคน หน้าก็จะกระจ่างใสเล็กๆนะคะ แบบสไตล์เราเนาะ ต่อไป step สุดท้ายนะคะ ทับทิมก็จะใช้ลิปนะคะ ของ Love Tint Benefit นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น tint สีแดงเนาะ ทาเป็นจุดเป็นจุดนะทุกคน แล้วก็ blend ค่ะ ทีนี้เราก็ทำการปล่อยผมเนาะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จ การแต่งหน้าของเราแล้วทุกคน อันนี้คือแต่งหน้าไปทำงานทุกวันก็จะแต่งแบบนี้นะ เพราะว่า เราแบบว่าแต่งแบบไม่เวอร์เนาะ ใสๆนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะ แต่อย่าลืมนะทุกคน เราต้องเขียน อะไรนะ อายไลเนอร์ แล้วก็ ปัดมาสคาร่าด้วยเนาะ แต่วันนี้ไม่เขียนอายไลเนอร์ แต่จะขอปัดมาสคาร่า เพราะรู้สึกว่าตาโล่งๆไปหน่อย มาสคาร่าของเราวันนี้เราใช้ของ Sky High นะคะ Maybelline New York นะคะ ตัวนี้เป็น waterproof นะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนพอเราปัดขนตาแล้วเหมือนแบบตามันโตขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะให้มันดูดีนะคะ ส่วนผมนี่นะทุกคนเห็นมันเงาเงาแบบนี้นะ ถ้าพิมพ์ใช้ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ทุกคนดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นของ Gliss นะคะ Schwarzkopf นะคะ ตัวนี้ใช้เฉพาะปลายนะทุกคนมันเป็นน้ำมันเนาะใช้ดีมากเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นของ L'Oreal Paris นะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบทำให้ผมเยอะขึ้นนะทุกคนใส่บนกะโหลกเลยอะใส่บนหัวตรงนี้แหละศีรษะเลยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงแบบว่าขยี้ขยี้นิดนึง แล้วก็เป่าผมนะคะ พอผมมันแห้งนะ ผมก็จะดูฟูๆแบบเหมือนเยอะอะผมมันดูเยอะอะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนลุคของเรานะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย